ค่ะอยากให้กล่าวถึงงานมิสแกรนด์ลำพูนลำปางวันนี้นิดหนึ่ง
ครับ วันนี้นะครับมิสแกรนด์ลำพูนลำปางนะครับเป็นรอบ final ซึ่งจริงๆ รอบ prelim นี่ก็สร้างความอลังการมาแล้ววันนี้นะครับมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นอ่า The Winner นะครับแล้วก็ใครจะเป็นสร้างปรากฏการณ์สำหรับเวทีอันยิ่งใหญ่อันทรงเกียรติวันนี้นะครับ
แล้วก็พูดถึงวันที่สิบเจ็ดด้วยงานของพี่หมีเอง
ครับสำหรับของงานของ Miss Landscape of the World นะครับวันที่ สิบเจ็ด ที่ ที โอ ที นะครับ เอ็น ที ศูนย์โทรคมนาคมแห่งประเทศแห่งชาตินะครับ เราจะเริ่มงานกันที่ สิบเจ็ด นาฬิกานะครับสามารถ inbox เข้าไปในเพจนะครับ Miss Landscape of the World แล้วก็ Mister Landscape Thailand นะครับ
พี่หมีครับปีนี้มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างพี่
ปีนี้ก็เราได้ร่วมความร่วมมือจากนักร้องประสานเสียงจากราชปาลมิวสิกนะครับเป็นการเปิดตัวจุดพลังอันยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นการสานฝันให้น้องๆได้เปิดโอกาสโชว์ เขาเรียกว่าเป็นโรงเรียนประสานเสียงนะครับแล้วก็มีการซ้อมซักซ้อมก่อนงาน รอบวันประกวด final หนึ่งวันนะครับ
และสำหรับใครสนใจยังไงเข้าร่วมงานยังไงครับพี่
สำหรับคนที่ติดตามนะครับที่อยากจะชมงานนะครับก็สามารถจองบัตรได้ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนำรายได้ส่วนหนึ่งนะครับไปซื้อต้นกล้าไม้เพื่อไปช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็สร้าง เขาเรียกว่าโลกเราให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเงินทุกท่านเนี่ยก็คือนำรายได้ส่วนหนึ่งไปซื้อกล้าไม้นะครับให้กับมูลนิธิศูนย์ทรัพยากรอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
ครับพี่หมีเห็นบอกว่าปีนี้เราจะจัด Miss Landscape เนี่ย คือ จะจัดในช่วงเดือนไหนยังไงครับพอจะ
ครับ
เตยได้ไหมฮะ
ครับก็สำหรับรอบ final วันที่ สิบเจ็ด ธันวานี้นะครับช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สามทุ่มครึ่งนะครับที่หอประชุมโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ ส่วนของเวทีผู้ชายก็เป็นวันที่ สิบเก้า เดือนกุมภานะครับสำหรับปีหน้าเป็น Mister Landscape สองพันยี่สิบสาม ครับ
โอเคอ่ะพี่ฝากหน่อยแล้วกันให้ติดตาม
ครับฝากติดตามนะครับสำหรับคนที่เป็นรับชมทางเพจนะครับติดตามได้ทาง Facebook นะครับทางเพจ Mister Landscape International นะครับแล้วก็ Miss Landscape of the World นะครับ
พี่หมีครับท้ายสุดแม้สุดท้ายแล้วจริงๆครับพี่ ฝากหนุ่มๆสาวๆที่ อาจจะมีความฝัน
ครับ
นะครับอยากจะเป็นนายแบบนางแบบนางงามในในแบบ
ครับ
ต่างๆศิลปินดาราครับ
สำหรับเวทีของเราเป็นเวทีน้องใหม่นะครับที่รับผู้เข้าประกวดนะครับไม่ว่าจะเป็นสาวงามหรือว่าหนุ่มชายงามนะครับสำหรับเวทีเขาเรียกว่าสานฝันสู่ดวงดาวคนที่พลาดโอกาสจากเวทีใหญ่ๆหรือไม่มีเวทีระดับ international นะครับคือมามาเวทีเรานะครับซึ่งการประกวดเนี่ยผ่านทาง เอ็ม ดี หรือ พี ดี แต่ละจังหวัดนะครับ ครับ